สวัสดีครับ กลับมาพบกับน้าแอดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับก็มีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับการอัปเดต ตัวเกมอสุรานะครับ ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่เอาละครับสำหรับชาวเกมอสุรานะครับที่ยังจะเล่นอยู่นะครับ ก็ คงต้อง ยอมรับกันไปนะครับนะหรือนะครับอาจจะมี ข้อ ถกเถียงหรือว่าข้อเสนอแนะต่างๆเนี่ยก็ พยายามเสนอแนะกับทางทีมงานแล้วกันนะครับนะอาจจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะเพราะยังไงเราก็เป็นเพียงแค่ผู้เล่นนะครับ แต่ก็หวังว่าทางทีมงานนะครับจะ เห็นใจผู้เล่นนะครับที่ อยู่ร่วมกับเกมอสุราออนไลน์นะครับที่เป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับนะจะมาแนะนำ เซตนะครับของอาชีพวอลล็อกนะครับอีกหนึ่งเซตนะครับนั่นก็คือเซต พลังนักล่าวิญญาณนะครับ เรามาเริ่มจากไอเทมชิ้นแรกนะครับของเซตนักล่าวิญญาณนะครับก็คือหมวกนักล่าวิญญาณนะครับเลเวลที่ใส่ได้นะครับจะเป็นเลเวล60นะครับแล้วก็อาชีพที่ใส่ได้เนี่ย นะครับสามารถใส่ได้ทุกอาชีพเลยนะครับ หมวกนักล่าวิญญาณนะครับจะ drop จากบอสนะครับที่ชื่อว่าอัศวินปีศาจดูฮารานนะครับเลเวล999นะครับสถานที่นะครับที่บอสเกิดนะครับก็จะอยู่ที่ สุสานใต้ดินชั้นที่2นะครับ วิธีการไปสุสานใต้ดินชั้นที่2นะครับเริ่มต้นเนี่ยนะครับให้ผู้เล่นเนี่ยมาคุยกับ NPC นะครับเจ้าหน้าที่การรถไฟนะครับไม่ว่าจะอยู่ของเมืองไหนก็ได้นะครับแล้วเลือกหัวข้อนะครับที่เป็นหัวข้อว่า ปราสาท Southern Fort ประตูทิศใต้นะครับนะ ตัวละครเนี่ยเราก็จะวาร์ปไปนะครับ เมื่อวาร์ปมาถึงนะครับให้ผู้เล่นเดินขึ้นทางด้านบนนะครับเข้าวาร์ปด้านบนไปเลยนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นะครับเข้าวาร์ปนี้ เมื่อเข้ามาในวาร์ปแล้วนะครับผู้เล่นเนี่ยจะมาอยู่ที่ จตุรัสตรงกลางนะครับให้ผู้เล่นมาทางวาร์ปขวามือนะครับ แล้วก็เข้าวาร์ปที่อยู่ทางด้านขวามือ เมื่อเข้ามาในวาร์ปนี้แล้วนะครับให้ผู้เล่นเนี่ย ขึ้นไปทางวาร์ปด้านบนนะครับ เราก็จะมาอยู่ในโบสถ์นะครับเข้ามาในโบสถ์ เมื่อเข้ามาอยู่ในโบสถ์นะครับผู้เล่นเนี่ยจะต้องมาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับนี่ นะครับนักบวชฝึกหัดยอนนะครับแล้วเลือกหัวข้อขอเข้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับผู้เล่นจะมาอยู่ที่สุสานใต้ดินชั้นที่1นะครับ ใน map นี้นะครับจะมีทั้งหมดอยู่ ถ้าไม่รวม warp ที่เข้ามานะครับก็จะมีอยู่แค่2 warp นะครับนะก็คือด้านบนซ้ายนะครับแล้วก็ด้านล่างซ้ายนะครับให้ผู้เล่นเดินเข้า warp ที่อยู่ทางด้านล่างซ้ายนะครับ ผู้เล่นนะครับก็ระวังมอนลุมตายนะครับยิ่งช่วงนี้นะครับนะตัวเกมอสุราเนี่ยปรับอัปเดตให้มอนเนี่ยโหดขึ้นนะครับ ก็เดินกันระวังระวังเนาะนะครับเข้า warp นี้นะครับ เมื่อเข้ามาอยู่ใน warp นะครับผู้เล่นจะอยู่ที่สุสานใต้ดินชั้นที่2นะครับก็จะเป็น map ที่บอสอัศวินปีศาจดูฮารานเกิดนะครับก็ เดินหาเดี๋ยวนะจะเดินหาดูสักรอบหนึ่งนะครับนะว่า มีบอสเกิดอยู่หรือเปล่านะครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีนะครับนะเพราะว่า ผู้เล่นก็จะมาทำการ drop นะครับ item ก็เดี๋ยวเดินดูสักหนึ่งรอบ แต่ก็ไม่น่าจะอ้าวมีนะครับเกิดอยู่นะครับเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับ อัศวินปีศาจดูฮารานนะครับ ไหวหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวน้าลองกำจัดดูก่อนนะครับ โอ้ติดมึน ติดหินติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะตายนะครับ นะก็จะเป็นแมปนี้นะครับนะสุสานใต้ดินชั้นที่2นะครับนะจะเป็นที่อยู่ของบอสอัศวินปีศาจดูฮารานนะครับ ชิ้นต่อมานะครับของเซตนักล่าวิญญาณนะครับก็คือเสื้อคลุมนักล่าวิญญาณนะครับ เลเวลที่ใส่ได้นะครับจะเป็นเลเวล75นะครับอาชีพที่ใส่ได้นะครับ ก็จำกัดอาชีพนะครับจะเป็น warlock นักพยากรณ์ผู้สื่อวิญญาณแล้วก็คนทรงคลาสนะครับ เสื้อคลุมนักล่าวิญญาณนะครับจะ drop จาก mini boss นะครับ2ตัวนะครับตัวแรกก็คือแมนด็อกนะครับในกองเขี้ยวทมินนะครับเลเวล29นะครับสถานที่นะครับก็จะอยู่ที่ ป่าวินเดนวูดนะครับ อีกตัวนะครับจะเป็น mini boss ที่ชื่อว่า นอถูนะครับเจ้าแห่งหนูนะครับเลเวล70นะสถานที่นะครับก็จะอยู่ที่ ถ้ำใต้น้ำไม่ใช่ถ้ำใต้น้ำสินะครับ อุโมงค์ใต้ดินชั้นที่1นะครับที่ นอถูเจ้าแห่งหนูจะอยู่นะครับเดี๋ยวนะจะพาไปนะครับจะพาไป นอถูก่อนเลยนะครับ นอทูนะครับ วิธีการไปนะครับ เริ่มแรกเนี่ยให้ผู้เล่นอยู่ที่ ประตูทิศใต้ของปราสาทเซาเทิร์นฟอร์ดได้เลยนะครับนะก็จาก วาร์ปการมา ล่าบอสนะครับปีศาจดูฮลานนั่นแหละครับนะ แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยให้มาคุยกับเจ้าNPC ตัวนี้ได้เลยนะครับ3สหายขบวนการรถไฟใต้ดินเถื่อนนะครับเลือกหัวข้อนะครับซากทันทสถานนะครับนะ ตรงนี้จะเป็นการวาร์ปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถไปทางวาร์ปของ อัศวินปีศาจดูฮารานได้นะครับนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับเนี่ยผู้เล่นก็นี่เดินมานะครับ เข้าวาร์ป ที่อยู่ ถัดไปได้เลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้ามาในวาร์ปนี้แล้วนะครับเนี่ยผู้เล่นจะอยู่ที่อุโมงค์ใต้ดินชั้นที่1นะครับก็เป็นสถานที่ที่นอทูนะครับเจ้าแห่งหนูเนี่ยนะครับ จะเกิดนะ ก็เดี๋ยวนะลองเดินหาดูนะครับ อ่ะเจอนะครับเจอ นี่เจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวซูมให้ดู ใกล้ๆหน่อย นะ นี่ตัวนี้นะครับนี่นอทู นะครับ ก็น่าจะกำจัดได้นะครับสำหรับน้านะ อ้าวตายเลย ตายง่ายแท้นะครับไม่ drop นะครับ นะก็จะเป็น1ใน2นะครับ ที่จะหาเสื้อคลุมนะครับนักล่าวิญญาณนะครับ แล้วก็ mini boss อีกตัวนะครับที่ drop นะครับเสื้อคลุมนักล่าวิญญาณนะครับก็คือแมนด็อกนะครับเริ่มต้นเนี่ยผู้เล่นให้อยู่ที่ หมู่บ้านวินเดอร์บูธได้เลยนะครับเมื่อมาแล้วเนี่ยนะครับให้ผู้เล่นออกทางวาร์ปที่อยู่ใกล้กับ ที่เราวาร์ปมาเลยนะครับ เข้าไปเลยวาร์ปนี้นะครับ แมนด็อกเนี่ยเขาจะอยู่ที่ป่าวินเดอร์วูดส่วนที่2นะครับ เมื่อมาอยู่วาร์ปนี้นะครับให้ผู้เล่นเดินมาทางวาร์ปที่อยู่ทางด้านล่างนะครับ ก็เข้าวาร์ปนี้ เข้ามาในวาร์ปนี้นะครับสังเกตจาก map นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด2วาร์ปนะครับที่อยู่ทางด้านมุม ขวาล่างนะครับนะให้ผู้เล่นเนี่ยนะครับเข้าทางวาร์ปที่อยู่ล่างสุดนะครับนะ พอถ้าไปเข้าวาร์ปที่อยู่ทางด้านขวานะครับมันจะไปป่าวงกตนะครับ ก็ไม่ตรงกับที่แมนด็อกเกิดนะครับ โทษทีนะครับ เมื่อมาทางวาร์ปขวาล่างแล้วนะครับเนี่ยจากในแผนที่นะครับให้ผู้เล่นนะครับแยกตัวมาทางNPC นะครับที่เป็นกลุ่มสีฟ้าๆนะครับเยอะๆนะ แล้วมาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับนะ ผู้กองเวรนะครับนะ ก็สนทนานะครับแล้วเลือกหัวข้อขอผ่านเข้าไปนะครับ จะไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผู้เล่นจะอยู่ที่ป่าวินวูดส่วนที่1นะครับมันจะมีแค่วาร์ปเดียวนะครับก็ให้เดินไปเข้าวาร์ปนั้นได้เลยนะครับ ก็เข้าวาร์ปนี้นะครับ เดี๋ยวขยายหน่อยนะครับมองไม่เห็น ตอนนี้นะครับผู้เล่นจะอยู่ที่ป่าวินวูดส่วนที่2นะครับจะเป็นสถานที่ที่ แมนด็อกนะครับในกองเคียวทมินเนี่ยเกิดนะครับ นะ เขาก็จะเป็นเหมือนแบบ ในกองนะครับคุมแถวนี้นะครับนะก็ต้องเดินหาดูนะครับนะ ว่าจะ เกิดตรงมุมไหนนะครับนะจะเป็น mini boss เอ้ย เจอแล้วหรือเปล่า นี่นะครับตัวนี้อ้าว ตายเลย ตายง่ายแท้ นะครับก็เนี่ยสถานที่เกิดนะครับของแมนด็อกในกองเที่ยวทมินนะครับเลเวลเขาจะเป็นเลเวล29นะครับ ก็สามารถมา drop หาได้ง่ายๆนะครับ มา drop ได้นะครับแต่อาจจะไม่ง่ายนะ ชิ้นต่อมานะครับก็คือลูกแก้วสะสมวิญญาณนะครับของไอเทมเซตนักล่าวิญญาณนะครับเลเวลที่ใส่ได้นะครับจะเป็นเลเวล65นะครับจำกัดอาชีพที่ใส่นะครับก็จะมี Warlock นะครับนักพยากรณ์ผู้สื่อวิญญาณแล้วก็คนทรงคลาสนะครับ ไอเทมลูกแก้วสะสมวิญญาณนะครับจะเป็นไอเทมที่ได้จากการทำ quest นะครับ เริ่มต้น quest นะครับให้ผู้เล่นเนี่ยคุยกับเจ้าหน้าที่การรถไฟนะครับแล้วเลือกหัวข้อ ป้อมปราการตะวันออกนะครับ นี่ป้อมปราการตะวันออก นะไม่ว่าจะอยู่ที่เมืองไหนนะครับก็สามารถคุยกับเจ้าหน้าที่การรถไฟได้เลยนะครับ เมื่อมาอยู่ที่ป้อมปราการตะวันออกแล้วนะครับให้ผู้เล่นเนี่ยออกวาร์ปทางด้านซ้ายมือนะครับ นี่เข้าวาร์ปนี้ไปเลย ตอนนี้ผู้เล่นจะมาอยู่ที่ที่ราบสูง Southern Fort ส่วนที่3นะครับ จะสังเกตใน map นะครับจะมี NPC นะครับตัวสีฟ้าๆเนี่ยนะครับอยู่ทางด้าน มุมบนซ้ายมือนะครับก็ให้เดินไปตรงนั้นนะครับ นี่ก็จะเจอนะครับ NPC ตัวนี้นะก็คือ ชื่อว่า Nevermore นะครับ นะ Nevermore จะบอกว่าฮึหากพ่ายแพ้จงยอมรับซึ่งการสูญสิ้นของพลัง นะครับ เราก็เลือกหัวข้อสนทนานะครับ เจ้าช่างเหมือน ข้าเมื่อครั้งหนุ่มๆกระหายสินะกระหายที่จะได้มาซึ่งพลัง ข้าขอสั่งเจ้าจงนำ50กะโหลกนักบุญมาให้ข้านะครับ ตอนนี้นะครับผู้เล่นเนี่ยก็จะได้ quest นะครับ quest ก็คือล่าหัวกะโหลกนักบุญนะครับ สามารถดู quest ได้จากหัวข้อเมนูนะครับเลือกภารกิจนะครับ แล้วก็ ภารกิจดั้งเดิมนะครับแล้วเลือก ตรงนี้นะครับเนี่ยก็จะบอกรายละเอียดนะครับของภารกิจนะครับก็คือ ให้ไป drop นะครับ item ชิ้นนี้นะครับก็คือหัวกะโหลกนักบุญนะครับ นะ ตัวที่จะ drop ได้นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับนักบุญปีศาจนะครับ เลเวล90นะครับสถานที่เนี่ยนะครับ เขาก็จะอยู่ที่วิหารเท้าจตุรกรนะครับนะอันนี้เราไม่ไปนะยาก ต่อไปตัวนี้นะครับนักบุญโลกันนะครับเลเวล85นะครับ สถานที่ก็จะเป็น ถ้ำภูเขาไฟนะครับนะ แล้วก็ วิหารเพลิงนะครับ อันนี้พอได้นะครับนะแล้วก็ตัวนี้นะครับนักบุญผู้หวนคืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น mini boss นะครับ นะ ก็จะเป็นสุสานใต้ดินนะครับนะ อันนี้มันเกิดทีละครั้งนะครับหายากนะครับก็ไม่ไปแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับสุหรันวิญญาณแค้นแห่งทะเลลึกนะครับเลเวล4-5นะครับก็จะเป็น mini boss เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นดูจาก4ตัวแล้วนะครับนะ ตัวที่จะไปง่ายที่สุดนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับนักบุญโลกันนะครับเลเวล85นะครับสถานที่ก็คือถ้ำภูเขาไฟนะครับนะจะไปง่ายนะครับ ก็ แนะนำนะครับให้เลือกไป drop จากนักบุญโลกันนะครับนะหัวกะโหลก50อันนะครับพอครบแล้วเนี่ย ก็ให้กลับมาคุยกับ NPC เนเวอร์มัวนะครับนะ ก็ วิธีการไปนะครับ เมื่อผู้เล่นมาอยู่ที่เมืองเดดวอลเล่แล้วนะครับนะก็ให้คุยกับนะ NPC ตัวนี้นะครับ3สหายขบวนการรถไฟใต้ดินเถื่อนนะครับ เลือกหัวข้อถ้ำภูเขาไฟนะครับ ตอนนี้เราก็จะอยู่ที่ ถ้ำภูเขาไฟนะครับนะ ซึ่งตอนนี้ บอสไม่ใช่บอสสินะครับมอนค่อนข้างที่จะ ตบแรงอยู่นะครับนะ เดี๋ยวเราเอาหมาไปกัดนะครับเราขี้เกียจ เข้าไปบูนะครับ นะ เราเป็นนักเวทมืดนะครับก็อาศัยหมานะครับเข้าไปกัด ก็นะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินหา นักบุญโลกันนี่เจ้าตัวนี้นะครับนี่ เจ้าตัวนี้นะครับ อ้าว ดัน ไอ้นี่ธาตุดินอีกนะครับ มันเป็น Monster Quest นะครับนะก็จะใช้เวลาในการ drop ค่อนข้างพอสมควรนะครับ นะเดี๋ยวนะอาจจะต้องใช้เวลาในการ drop สักพักหนึ่งนะครับนะกว่าจะครบ50ชิ้นนะครับ ตอนนี้นะครับนะก็ได้ไอ หัวกะโหลกนะครับครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปคุยกับ NPC นะครับนะ กลับมาคุยกับ NPC อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะ เนเวอร์มัวนะครับนะ แล้วก็เลือกหัวข้อสนทนานะครับ เห็นลูกแก้วที่ข้าถืออยู่ไหมล่ะนี่แหละเคล็ดลับการสะสมวิญญาณของข้า ข้าจะมอบให้ลูกศิษย์ที่ผ่านการทดสอบของข้านะครับนี่จะต้องไปทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับนะ ข้าขอน้อมรับการสั่งสอนจากท่านนะครับต้องเลือกหัวข้อนี้นะ นับจากนี้เจ้าต้องเดินทางไปกำจัดเจ้าแห่งการล่มสลายนะครับ ข้าให้เวลาเจ้า3วันนะ เท่านั้นนะครับ เราก็จะได้ quest มานะครับก็คือ เข้าที่เมนูนะครับเลือกที่ภารกิจนะครับแล้วก็ เลือกที่เคล็ดลับการสะสมวิญญาณนะครับ นี่นะครับ มันให้ไปกำจัดคอร์รัปเซอร์นะครับเจ้าแห่งการล่มสลายนะครับบอสตัวนี้นะครับจะอยู่ในถ้ำใต้น้ำนะครับชั้นที่สุดท้ายเลยนะครับ วิธีการไปหาบอสคอร์รัปเซอร์เจ้าแห่งการล่มสลายนะครับ เริ่มต้นเนี่ยให้ผู้เล่นอยู่ที่หมู่บ้านเซาเทิร์นไซด์นะครับแล้วก็เดินมาคุยกับ NPC นะครับ3สหายกระบวนการรถไฟใต้ดินเถื่อนนะครับเลือกหัวข้อถ้ำใต้น้ำนะครับ แล้วก็ดูจาก map นะครับนะ map เนี่ยเห็นไหมนะครับถ้ำใต้น้ำเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ4ชั้นนะครับ5ชั้นนะครับโทษทีนะครับบอสเนี่ยเขาจะอยู่ชั้นที่4นะครับให้เราไปตำแหน่งที่ถ้ำใต้น้ำชั้นที่4เลยนะครับ อ้าวดูจากระบบที่แจ้งมานะครับมีคนกำจัด คอร์รัปเซอร์เจ้าแห่งการล่มสลายไปแล้วนะครับ น้าไปก็คงจะไม่เจอนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปแผนที่นะครับที่บอสเกิดให้ดูนะครับ ก็ ลงจากตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ นะแล้วก็เลือก ขุดทางเข้านะครับ ตัวละครเนี่ยครับก็จะวาร์ปลงไปนะครับ ใน map บอสนี้นะครับนี่ map นี้เลยนะครับนี่นะ ซึ่งนะครับถ้าเดินหาตอนนี้นะครับบอสก็เพิ่งตายไปนะครับนะจากระบบที่แจ้งเตือนมานะครับเนี่ยนะครับ นะก็ จะสุ่มเกิดอีกนู่นเลยนะครับนะ 1-2 ชั่วโมงนะครับ เมื่อกำจัดเสร็จนะครับให้ผู้เล่นเนี่ยกลับไปคุยกับ NPC เนวมัวนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ trick นะครับการกำจัดบอส เจ้าแห่งการล่มสลายนะครับนะคอร์รัปเซอร์นะครับก็คือ ให้อัญเชิญนะครับสัตว์นะออกมาโจมตีนะครับแล้วก็ใช้ เวทนะครับพระสุธาทลายก็ได้นะครับนะก็จะสร้าง damage นะครับ ให้ได้เร็วขึ้นนะครับนะสำหรับคนที่เล่น Warlock นะครับ เมื่อมาถึงนะครับก็คุยกับนี่นะครับ NPC ตัวนี้นะครับ เนเวอร์มัวนะครับนะเนเวอร์มัวจะบอกว่าฮือ หากพ่ายแพ้จงยอมรับซึ่งการสูญสิ้นของพลังโอ้นะครับสนทนานะ เนเวอร์มัวจะบอกว่าฮ่าฮ่าทำได้ไม่เร็วศิษย์ข้าจงใช้ลูกแก้วนี้ จงใช้ลูกแก้วที่ข้ามอบให้เก็บกักทุกวิญญาณที่เจ้าอยากได้เถิดนะครับนะเขาก็จะให้ นี่นะครับได้มาแล้วลูกแก้วสะสมวิญญาณนะครับ ก็จะเป็น item quest นะครับที่ได้จากการ กำจัดบอสคอร์รัปเซอร์เจ้าแห่งการล่มสลายนะครับ ชิ้นต่อมานะครับก็คือเครื่องรางนักล่าวิญญาณนะครับนะจะเป็น1ใน4ของเซต นักล่าวิญญาณนะครับ ไอเทมชิ้นนี้นะครับก็ได้จากการทำ quest นะครับ เริ่มต้น quest นะครับให้ผู้เล่นเนี่ยมาที่ ป้อมปราการตะวันออกนะครับแล้วก็เดินเข้าไปในป้อมปราการตะวันออกนะครับ สังเกตใน map นี้นะครับจะมี warp อยู่ทั้งหมด สีเหลืองนะครับ4 warp นะครับแล้วก็สีออกเขียวๆเนี่ยนะครับอีก warp หนึ่งนะครับให้เข้า warp นะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับนะให้คุยกับ NPC นะครับที่ชื่อว่าจินนะครับนะ จินจะบอกหน้าตาเจ้าวันนี้ดูไม่ค่อยสดชื่นเลยนะ เราจะเลือกหัวข้อจริงเหรอนะครับ อ่ะอยู่นิ่งๆว่าแล้วไงมีวิญญาณเกาะอยู่จริงๆด้วยสินะครับฮะไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ แล้วเจ้ารู้สึกผิดปกติหรือเปล่าล่ะวันนี้นะครับก็ใช่นะว่าแต่ท่านสัมผัสวิญญาณได้ยังไงนะครับจิวจะบอกว่าหากเจ้าอยากสัมผัสวิญญาณได้เช่นตัวข้าเจ้าต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับสิ่งที่มีพลังวิญญาณแรงกล้าในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ขอบคุณท่านสำหรับเคล็ดลับนะครับ จะเชื่อข้าหรือไม่ก็แล้วแต่ตัวเจ้าเองนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ quest นะครับสัมผัสทางวิญญาณนะครับ quest นี้นะครับก็เดี๋ยวเราเข้าเมนูนะครับเราเลือกภารกิจนะครับ เลือกหัวข้อสัมผัสทางวิญญาณนะครับ ก็คือจะต้องไปกำจัดนะครับเจ้าผีน้อยนะครับ แล้วก็กำจัดหรือกำจัดผีเด็กนะครับนะ เราก็จะได้สัมผัสทางวิญญาณมานะครับ ก็มาดูข้อมูลของ monster ก่อนนะครับเจ้าผีน้อยนะครับจะเลเวล23นะครับสถานที่นะครับก็จะอยู่ที่ถ้ำ สัตว์ปีศาจนะครับนะ ชั้นที่2นะครับแล้วก็อีก ถ้ำหนึ่งนะครับก็คือถ้ำโจรสลัดนะครับชั้นที่2นะครับนะ อันนี้คือสถานที่นะครับ นะชั้นที่1ด้วยนะครับ แล้วก็ monster อีกตัวหนึ่งนะครับที่ต้องไปกำจัดนะครับก็คือผีเด็กนะครับเลเวล45นะครับนะสถานที่เนี่ยเขาจะอยู่ที่ สุสานใต้ดินชั้นที่1นะครับแล้วก็สุสานใต้ดินชั้นที่2นะครับนะสามารถเลือกไปกำจัดได้นะครับ ส่วนตัวนะครับเดี๋ยวนะจะไปกำจัด ผีน้อยแล้วกันนะครับนะที่ถ้ำสัตว์ปีศาจนะครับก็สามารถเลือกหัวข้อตรงนี้ได้เลยนะครับนะกับ NPC 3 สหายขบวนการรถไฟใต้ดินเถื่อนนะครับเลือกหัวข้อถ้ำสัตว์ปีศาจชั้นที่1นะครับ ตัวละครนะครับก็จะวาร์ปมานะครับในถ้ำสัตว์ปีศาจชั้นที่1นะครับ เดี๋ยว เรียก ผู้สารแห่งความมืดอ่ะโดนโจมตีซะก่อน ก็เดินหานะครับเนี่ยนะครับเจ้าผีน้อยเนี่ยครับตัวเนี้ย นะครับ ก็ทำการโจมตีไปเรื่อยๆนะครับนะเดี๋ยว quest มันจะเด้งเองนะครับนะ ก็หาผีน้อยโจมตีไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับนะก็ได้ทำ quest สัมผัสทางวิญญาณนะครับ เสร็จแล้วนะครับนะ ก็เดี๋ยวจะกลับไปพบกับ NPC จิวนะครับ เราก็จะกลับมาที่ป้อมปราการตะวันออกกันต่อนะครับ เพื่อที่จะมาส่ง quest กับจิวนะครับ เราก็มากลับมาคุยกับจิวนะครับ นะ จิวจะบอกเราว่าในที่สุดเจ้าก็หาทางอยู่ร่วมกับวิญญาณสำเร็จจนได้นะครับ เราจะเรียกหัวข้อภูมิใจสุดๆนะครับนะจิวก็จะให้ ไอเทมมานะครับ เจ้าได้เรียนรู้สุดยอดสัมผัสทางวิญญาณแล้วล่ะ ข้าขอมอบเครื่องราง ชิ้นนี้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ความสุดยอดของเจ้านะครับอันนี้นะครับ เดี๋ยวนะให้ดูนะ นี่นะครับ เครื่องรางวิญญาณนะครับ เราจะได้มาจาก quest นะครับ สัมผัสทางวิญญาณนะครับนะ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเรามีไอเทมครบทั้ง 4 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวนะจะให้ดูนะครับว่าเราจะได้พลังนักล่าวิญญาณอะไรนะครับ เมื่อเราใส่ไอเทมครบทั้ง 4 ชิ้นนะครับ เราจะได้พลังนักล่าวิญญาณนะครับ ก็คือความสามารถเนี่ยเป็นความสามารถประเภทติดตัวนะครับ ก็คือต้องใส่ไอเทมทั้ง 4 ชิ้นนะครับ ที่นาได้นำเสนอมานะครับนะเมื่อใส่ครบทั้ง 4 ชิ้นนะครับ เมื่อกำจัดเป้าหมายได้เนี่ยจะได้รับวิญญาณมาส่วนหนึ่ง เพื่อเพิ่มอัตรา HP Max นะครับ ได้สูงสุดอีก 90% นะครับ และเพิ่มอัตราโจมตีเวทต่ำสุดและสูงสุดอีก 50% นะครับ นะในวงเล็บนะครับ หมายเหตุก็คือ ยิ่ง monster นะครับ ระดับสูงจะได้ค่าวิญญาณที่สูงตาม และเมื่อผู้ใช้ถูกกำจัดค่าวิญญาณจะหมดทันทีนะครับนะ ก็คือถ้านะครับเราสะสมวิญญาณนะครับ ยิ่งเยอะเนี่ยเราก็จะได้ ค่า HP เพิ่มขึ้นนะครับ สูงสุดถึง 90% ของค่า HP ปัจจุบันนะครับ แล้วเมื่อนะครับตัวละครเราเนี่ย ตายนะครับนะเราก็จะต้องเริ่มสะสมวิญญาณใหม่นะครับ จะสะสมค่า HP ใหม่นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการแนะนำเซตพลังนักล่าวิญญาณนะครับ ที่ดาได้แนะนำไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นนะครับ ที่ยังไม่มีข้อมูลนะครับของเซตนักล่าวิญญาณนะครับของอาชีพ Warlock นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเซตนะครับที่ สามารถเพิ่ม HP Max นะครับของ ตัวละครเราได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะถ้าใครสนใจก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อนำมาเพิ่มพลังใจในการทำคลิปให้น้าต่อๆไปด้วยนะครับ หรือว่าใครใจดีนะครับนะตอนนี้ YouTube นะครับก็มีฟังก์ชันของ Super Thanks นะครับ ก็เป็นส่วนช่วยสนับสนุนเป็นแรงใจนะครับ ให้น้าได้นะครับ แต่แค่เข้ามารับชมนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับน้าต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วพบกับน้าใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย